Sale se muo, kúp bato gaia kapo, ta ký goya te vestino, se cague sa face tao, bati kúm makiri ชาชาอุลยเปรียย Hãy subscribe cho ti, Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dòng

Hãy subscribe cho quê Ghiền Mì Gõ ghé bài bỏ đi ba video hấp dẫn xa đi ghi Hãy subscribe cho kênh Ghiền em mì ra Để không bỏ lỡ cho video hấp thì So kek yeah, lagi sosok Jawa jalan oh ye yeah, pangeran ini namanya digelar Jago ekonomi dan juga belajar no way ada gagasan mu ajeguta dikah today. พี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ฝนตกหนักในพื้นที่ไปหลายพื้นที่มานะครับก็ไปทั้งพื้นที่ตำบลจักปว๊ตะบบนเกรรครับจกักปุกตะก็มีปัญหาเรื่องของฝนน้นําป่าไหลหลากเข้าท่วมพื้นที่และก็มีถนนทำรุดหลายที่นะครับนอกจากนั้นก็มาดูที่ฟ้านกระดุมนงของเกรอ ว่าเป็นหมู่บ้านที่ตั้งอยู่กับติดกับแม่น้ําสายบุรีวันนี้สถานการณ์น้ําในแม่น้ําสายบุรีก็อยู่ในข้องข้างที่ค่องข้างแต่วิกฤตนะครับวิกฤตมากก็ต้องฝากเตียนพี่น้องประชาชนในเขตอําเภอรามันนะครับตั้งแต่ตําบลบารรอตํบบาบลตลอลอตบบาบลแกรอนะครับและตบลท่าทองตํบบาบลอาซ่องอาขยอยู่ที่ติดแม่น้ําสายบุรีก็ต้องเตรียมการความพร,ร้อมให้ดีนะครับ ด้ยความมุงใจญ่ท่ามอลางด่านนนอตาครับเสนอแก้ไขร่างนมนนให้เป็นประชาธิปไตยครับเออผมอยากฝากาพักประชาชาตินะครับให้อยู่ในหัวใจพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนเราภูมิใจแม้เราจะเหนื่อยมากน้อยแค่ไหนเราก็จะทําหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดเราต้องทํางานด้วยความเข้มแข็งตราบเท่าที่เรายัง มีโอกาสลหลมหา้ใจสู้อยู่ในรัฐสภาเพราะพรรคประชาชาติคือพรรคของพี่น้องประชาชนทุกมูเหล่าการทำงานของเราที่จะทำให้ประชาชนไว้วางใจมากยิ่งขึ้น